25 บาทค่ะ
อันนี้25 บาทใช่ไหม
ค่ะ
ต่ออันแล้วไข่นกกระทา
หมดค่ะ
อ๋อหมด
เขามีที่ให้ต้มไข่ด้วย make boil egg If you boil, how you boil the egg? So hot. Oh my God. เนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นน้ำร้อนธรรมชาติที่พุ่งออกมาจากใต้ดินนะแรงมากเลยอะพุ่งสูงเลย แล้วก็มีกลิ่นแก๊สเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าไม่ได้ฉุนมากนะ เดินเล่นได้แบบสบายๆ นี่ก็อากาศชุ่มชื้นนะเพราะว่าฝนตกนะหยุดหยุดตกตก แต่ก็ยังดีว่าเปิดโอกาสให้มาเดินเล่นได้นะ บ่อนี้นะต้มไข่ได้ตลอดแนว ไม่น่าเชื่อเนาะน้ำร้อนมาก ต้มไข่สุกได้อะโอ้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อที่ต้มไข่ได้นะคะ ดูอันนี้เขาเป็นตะขอ เอาไว้ให้แขวนตะกร้าไข่ นี่
10 นาที
10 minutes, right?
Yeah.
Yeah.
น่าจะนานกว่านั้นนะ
Soft ไหม
อืมอ้าว soy sauce.
อ่าเขามีsoy sauce ให้พร้อม
You have your soy sauce?
Yeah.
Yes, I do.
Yeah, we have three soy sauce.
Yeah.
We have our own.
อืม
Soft boiled egg.
Yeah.
Whoa.
Still
This is extra jiggly.
Yolk inside.
Oh, no, yours is probably gonna be
อื
not done,
ม
I think.
วุบวุบอืมพริกไทยล่ะ
How's your egg now?
Mine's not doing very good, to be honest.
Yum, yum. Good and bad.
What's the
Bro, the shell's like stuck to the yolk.
Yeah.
Yeah.
And by the time you're done peeling, it's gonna be like <laughs> all of it's gonna be gone.
โอ้ยังมันหมด spoon อืมมันก็ขามันก็ hard เหมือนกันนะแข็งนะ
Yeah.
Whoa. Scoop the yolk out.
Whoa, not like a golf ball.
ไม่ทันอนนท์เลย
And <laughs> Mom tried to take a video and you ate it too fast.
Yolk was pretty good.
ดุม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 สามลูก50 บาท เฮ้ยหกลูก50 บาท แถมตะกร้าด้วยสองใบ อู้น้ำอู้นี่นี่นี่ลูก มีป่ะมี high protein
อันนี้เวลาในการลวกไข่ เห็นไหมเพื่อนๆ เขาบอกว่าห้ามแตะน้ำนะ เพราะว่ามันร้อน ควันขึ้นเลย เห็นว่าน้ำนิ่งๆ จับไม่ได้นะ น้ำพุร้อนสันกำแพงเชียงใหม่นะคะ นี่เป็นภาพรวมตรงที่ต้มไข่แล้วก็เป็นน้ำพุที่พุ่งขึ้นมา คือน้ำบางช่วงก็จะมีเหมือนผุดออกมาเองใต้ดิน อย่างเงี้ยจะผุดออกมา ก็คือมันร้อนอะเรา แต่อันนี้ก็เป็นปลายปลายทางแล้วอาจจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ในระหว่างทางก็สะอาดสะอ้านระหว่างเส้นทางน้ำพุเนี่ยนะ แล้วก็มีที่ขายของมีที่ให้นั่งเล่นชิลๆด้วย ดีมากเลยถ้าเป็นวันที่ฝนไม่ตกนะ วันนี้ฝนตกเพราะว่ามีพายุเข้านะ อันนี้อุณหภูมิน้ำ 40 ถึง 45 ณ จุดนี้นะจ๊ะ เราแช่ไม่ได้เลยนะร้อนเกินไปต้องไปทางปลายๆ
Okay.
อันนี้ 40 45 Celsius.
Let's see.
Hot, right? It feels cold, right? For like a split second.